การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหุบเขาลึกแห่งหนึ่งทางเหนือของอาณาจักรล้านนา มีหญิงชราเร่ร่อนผู้หนึ่งนามว่าไพรเงินนางมีรูปลักษณ์อัปลักษณ์ผิวหนังเหี่ยวย่นจนแทบแนบกระดูก ผมหงอกขาวกระเซิงแต่ไม่มีใครรู้ว่าไพรเงินในอดีต เคยเป็นหญิงสาวงามผู้มีชื่อเสียงลือนามเรื่องปัญญาและคุณธรรม นางเคยช่วยชาวบ้านพ้นภัยจากโจรผู้ร้าย และรักษาผู้เจ็บป่วยด้วยสมุนไพรที่ปลูกเอง กระทั่งวันหนึ่งนางได้รับของขวัญจากพระฤาษีองค์หนึ่ง เป็นกระจกแห่งความจริง ซึ่งจะสะท้อนสิ่งที่อยู่ลึกที่สุดในใจ
หากเจ้ามีใจงามกระจกจะเรืองแสงและเยียวยาผู้อื่นได้ แต่หากใจเจ้ามีความหลงกระจกจะเผาผลาญสิ่งที่เจ้ารักที่สุด
ในตอนแรกไพรเงินใช้กระจกนั้นรักษาชาวบ้าน และเป็นที่เคารพบูชาอย่างมาก แต่เมื่อกิตติศัพท์ของนางลือนามยิ่งขึ้น นางเริ่มหลงตนคิดว่าตนเหนือกว่าคนอื่น ผู้ใดไม่เชื่อฟังก็ถูกนางขับไล่หรือปล่อยให้เจ็บตาย วันหนึ่งเด็กหญิงคนหนึ่งผู้ไม่เคยพูดโกหก ได้มองเข้าไปในกระจกของนาง แล้วพูดว่า
แม่ไพรเงิน ในนี้ไม่มีแสง มีแต่เงาใหญ่ดำมืดที่ร้องไห้
นั่นทำให้นางโกรธมากและตะเพิดเด็กน้อยออกจากบ้านไปในยามฝนตก คืนนั้นเอง กระจกแห่งความจริงแตกเสียงดังสนั่น นางล้มลงกับพื้นและพบว่าร่างของตนได้เปลี่ยนไปเป็นหญิงแก่ที่ร่างกายผอมซูบ ปากลวงโบและผิวหนังเหี่ยวแห้งดังศพ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไพรเงินเร่ร่อนอยู่ในป่าหมอก และใช้ชีวิตช่วยเหลือผู้คนเงียบๆไม่ได้งามขึ้น แต่ในใจเธอนั้นกลับนิ่งสงบมาก